อิเมหิสัตถะการหิโอจิโสภะระนามิตาเจโตวิมุตติตัตเมหิทัศะการหิทิสาภะระนามิตาเจโตวิมุตติส เพเพรัธิมาญาทิสายาสัตาเวราภยาปชาณีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสเภเพปชิมายาทิสายาสัตาเวราภะยาปชาณีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสเภอุตรายาทิสายาสตาเวราภะยาปชาณีค่ะสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังบริหารันตุ สัพเพปัชิมายานุทิสายาสัตตาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิศายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาติสายาสตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเพอุปริมายาติซายาสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังบริหารันตุสัพเพปุรัติมาาติซายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังบริหารันตุสัพเพปัชฉิมาญาติซายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังบริหารันตุสัพเพอุตรายญาติซายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตนังบริหารันตุสัพเพทักินายาติซายาปานา เวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพปัิมายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเพทักกิณายานุทิสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายาติสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตตานังบริหารันตุ สัพเพอุปริมายาสิสายาปานาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังบริหารัตุสัพเพปุราธิมายาทิซายาภูตาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังบริหารัตุสัพเพปัชิมายาทิซายาภูตาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังบริหารัตุสัพเพอุตรายาทิซายาภูตาเวราพยาปชานีคาสุขียตานังบริหารัตุ สัพเพทักขินาย ا ا าทิสัยาภูตาวระพยาปัญานีคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุธิสัยาภูตาวระพยาปัญานีคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพปัจชมายานุธิสายาภูตาวระพยาปัญานีคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายานุธิสัยาภูตาวระพยาปัญานีคาสุขียตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวราพยาปัญญานิคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาภูตาเวราพยาปัญญานิคาสุขีตตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวราพยาปัญญานิคาสุขีตตานังบริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาบุคลาเวราพยาปัญญานิคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาบุคลาเวราพยาปัานีคาสขิยะตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาบุคลาเวราพยาปัานีคาสขิยะตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาบุคลาเวราพยาปัานีคาสขิยตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายาโนธิสายาบุคลาเวราพยาปัานีคัสขิยตานังบริหารันตุ สัพเพปัชิมายานุทิสายาบุคคลาเวราพยาประญานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาบุคคลาเวราพยาประญานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาบุคคลาเวราพยาประญานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาบุคคลาเวราพยาประญานีคาสุขีตานังบริหารันตุ สพัพเพอุปริมายาทิซายาบุคลาเวราพยาปัะชานีคาสุขพยียตานังปริหานตุ สัพเีปุรัติมายาทิสัยาตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุคีตานังปริหารันตุสัพเีปัิมายาทิสัยาตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายสาติสัยาตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปริ Haram tuh. สัพเพปุราติมายาอนุติสัยาตตาภะวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุติสัยาตตาภะวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุติสัยาตตาภะวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุติสัยาตตาภะวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหาร รันตุสัพเพหิติมายาทิสซาญาตตาภวปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุเคตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตาภาวปริยาปนาเวราพยาปชานีคาสุขคตานังปริหารันตุ สภาปุราติมายาทิศายาอิทิโยเวราพยาปชานนคาสุขีตานังบริหารันตุสภาปจฉิมายาทิซายาอิทิโยเวราพยาปชานีคาสขีตานังบริหารันตุสภาอุตรายาทิซายาอิทิโยเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสภาทักขินายาทิศายาอิทิโยเวราพยาปชานนคาสุขีตานังบริหารันตุ สภาปุรัติมายานุทิสาใหญ่ที่โยเวราพยาประชานีคาสุพิตานังปริหารันตุสภาปัชิมายานุทิสาใหญ่ที่โยเวราพยาประชานีคาสุพิตานังปริหารันตุสภาอุตรายาเมทิสาใหญ่ที่โยเวราพยาประชานีคาสุพิตานังปริหารันตุสภาทักขินายานุทีทว่าใหญ่ที่โยเวราพยาประชานีคาสุพีตานังปริหารันตุ สภาหิติมายาติซายาอิทิโยเวราพยาปัญานีคาสุคีตานังปริหารังตุสภาอุปาริมายาติซายาอิทิโยเวราพยาปัญานีคาสุคีตานังปริหารังตุสเพปุรัติมายาทิซายาปุริยัติาเวราพยาปชาอานิคาสุขีตานังปริหารังตุสเพปัจฉิมายาทิซายาปุริยัติาเวราพยาปัญานิคาสุขีตานังปริหารังตุ สัพพิวตรายายทิสายาปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขพียตาเนมปริหานังตู สัพเพทักขินายาติสายาปุริสาเวราพยาปัานีคัสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุติสายาปุริสาเวราพยาปัานีคัสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัชิมายานุติสายาปุริสาเวราพยาปัานีคัสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุติสายาปุริสาเวราพยาปัานีคัสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุติสายาปุริสาเวราพยาปัานีคัสุขีตานังปริหารันตุสัพเพ hehatimaya tisa di purisa wera สัพเพปุราติมายาทิสายาอริยาเวราพยาปชาณีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัิมายาทิสายาอริยาเวราพยาปชาณีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวราพยาปชาณีคาสุเพตตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวราพยาปชาณีคาสุเพตตานังบริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายาอริยาเวราพยาปชาณีคาสุเพตตานังบริหารันตุสสัพพปิิิมาาาายยยนุทอร ยาเวราพยาปัานีคาสเพีตานังบริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัานีคาสเพีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัานีคาสเพีตานังบริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสั่ยอาริยาเวราพยาปัานีคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัานีคาสุขีตานังบริหารรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอระรฤยาเวราพยาปชะนีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชะนีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชะนีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชะนีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชะนีคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพปชิมายานุทิสซาญาณริยาเวราพยาปชานิคารสกีปารังดังตุสัพเพอ in er ุตรายาอนุทิสซาญาณริยาเวราพยาปชานิคาสุสกีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายาอนิอนุทิสซาญาณริยาเวราพยาปัจจานีคารสกีตานังบริหารตุสัพเพเหติมายาทิสซาญาณริยาเวราพยาปัจจานีคารสกีตานังบริหารันตุ สภเอุปริมายาติซายาอนาริยาเวราพยาปชานีคาสเพตานังบริหารันตุสเพภุรติมายาติซายาเทวาเวราพยาปชานีคาสเิตานังบริหารันตุ สัพเพปัชมายาทิซายาเทวาเวราพยาปัญญานิคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิซายาเทวาเวราพยาปัญญานิคาสุเกียตานังบริหารันตุสัพเพทัิเนายาทิซายาเทวาเวราพยาปัญญานิคาสุเกียตานังบริหารันตุสัพเพอุตตริมายาทิซายาเทวาเวราพยาปัญญานิคาสุขียตานังบริหารันตุสัพเพปัชมายานุทิส่ายาเทวาเวราพยาปัญญานิคาสุเกียตานังบริหารันตุสั อุตรายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสภเทัคินายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสภเเฮธิมายาทิสายาเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสภเอุปาริมายาทิสายาเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสภเปุรัทิมายา ทิสายาอนุสาอเวราวพยาประชานีคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพห no ์ปช like ิมายาทิซายามนุสยาเวราพยาปรชานิคาสุค uhm <Cameraman S> ีตานังบริหารันตุสัพห์อุตรายาทิซายามนุสยาเวราพยาปรชานิคาสุคีตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายาทิส่ายามนุษย์ซาเวราพยาปรชานิคาสุคีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิซายามนุสยาเวราพยาปรชานิคาสุคีตานังบริหารันตุสัพห์ปชิมายานุทิซายามนุสยาเวราพยาปรชานิคาสุคีตานังบริหารันตุสัพห์อุตรายานุทิซายา มนุษยาเวราพยาประชานีคาสกี้ตานังบริหารันตุสัพเพทัคนายามนุษย์ายามนุษยาเวราพยาประชานีคาสกี้ตานังบริหารันตุสัพเพเฮธิมายยาทิสายามนุษยาเวราพยาประชานีคาสกี้ตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุษยาเวราพยาประชานีคาสกี้ตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายยาทิสายาวินิจติกาเวราพยาประชานีคาสกี้ตานังบริหารันตุสสัพเปปิิิิิยยนทาาาาววตกร อุประชาประชาดีคาสเกตตานังบริหารันตุสเพอุตรายาติซายาวินิปาติกาเวราพยาประชาในคาสเกตตานังบริหารันตุ สัพเพทักขินายาิทิสายาวินิปาติกาวีราพยาประชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายาวินิปาติกาวีราพยาประชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายาวินิปาติกาวีราพยาประชานีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปาติกาวีราพยาประชานีคาสุขีตานังบริหารันตุ สัพเพักิณายาธิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชามีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชามีคาสุขีตานังบริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวราพยาปชามีคาสุขีตานังบริหารันตูที อเมหิทาสหการหิติสาภรณามิตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัชเชตวะปีรนายาอุปามาคาตังวัชเชตวานุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอาสันตาเปนะปาริยาทานังวัชเชตวะอาปาริยาทานีนะวะเหมวิเหสังวัชเชตวะอาวิเหสายะสัพเพสัตตาอาเวริโนหุตุมาเวริโนสุขิโนหุตตุมา ทุกินสุขิตตาหูตุมาทุกขิตตาทีเมหิอัตหตาเรหิสัพเพสตาเมตตายาติเมตาตังธรรมเจตาญาติติเจโตสัพพยาปาทวะปาริยุธาเนหิเนหิมุจติติวิมุติเมตตาเจโตมุติชาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพรหมหามวิหาระภาวนานิติตา สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาขยะปัตตาจะนิพายาโสกับปัตตาจะนิโสกาหุนตูสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมภหตากุญยาสัมปตงสัพเพเทวานิโมทันตูสัพพสัมปติสิทิยาทานังคาทันตูสะทายะ สีลังรกคันตูสพัพทาอาวานาะพิระตาหุนตูคาชั้นตูเทวตาคาตา ยี่สิบบทสัพเพสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจกานัณจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังมันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจกานัณจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังมันธามิสัพภะทสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจกานัณจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังมันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจกานัณจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังมันธามิสัพโซ

सफेकू थापर पत्ता पचेका नंद जयमुखा लंगरहान तानन जतेशे नरखल बंधामी सफसवो सफेकू थापर पत्ता पचेका नंद जयंका लंगरहान तानंद जतेशे न रखल बंधामी सफा सो सफेपू थापड़ा प्रताप ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระัตนตไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรอภปะริเดระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนโมทนาและโปรดอํานยวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุพาพแหง่งพระปริจจงสํเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอบุญกุศลนี้ จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งตวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายมบงรณ์พร้อมด้วยเทนนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญา,ยาและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะภะะเทือน ขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสรษฐีทุกท่านนิพพานตุสาธุสาธุสาธุอนุมโมทามี